กูไม่นึกเลยว่าลูกชายกูแท้ๆเนี่ย จะมาโกงสมบัติกูหมด เดี๋ยวกูจะไปฟ้องศาล ฟ้องเอาสมบัติกูกลับคืนมาให้หมดเลยมึงจะให้กูไปอยู่บ้านพักคนชรายังตายหน่อยอีนี่
ตอนนี้ผมกำลังจะแต่งงานชีวิตกำลังจะมีความสุข แต่ตอนนี้ผมเริ่มเป็นทุกข์แล้วเพราะแม่เริ่มมาทำตัววุ่นวายอย่างนี้นี่แหละโคตรน่ารำคาญเลย
มึงกล้าพูดคำนี้กับแม่มึงนะกูไม่น่าเชื่อพวกมึงเลยจริงๆ
แม่ นี่ถ้าแม่ทำเมียผมนะเดี๋ยวได้รู้กันแน่
แม่คะ อันนี้เป็นแบบแปลนบ้านใหม่ของเรานะคะแม่
ใช่
นี่เห็นไหมคะแม่ ดูสวยแล้วก็ดูกว้างขวางกว่าที่นี่ตั้งเยอะเลยนะคะ แม่น่าอยู่กว่าที่นี่ตั้งเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะแม่ มีห้องแม่ด้วยนะคะ แม่ไม่ต้องทำงานบ้านเลยนะ มีห้องคนใช้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกต้นมงต้นไม้ให้แม่รดน้ำค่ะแม่ แม่เซ็นเลยนะคะ เนี่ยเซ็นเลยค่ะ นี่แบบแปลนบ้านนะคะแม่เซ็นเลยค่ะแม่ค่ะเซ็นเลยค่ะ
เงินนี้ไปเบิกเอานะลูก
ได้ค่ะ
ส่วนอันนี้ เงินทั้งหมดเนี่ย แม่เก็บด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วก็ให้ลูกไป ทำธุรกิจต่อนะลูกนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวหนูดูแลให้เองนะพี่
แม่เชื่อใจลูกทั้งสองคนเลยนะตอนนี้แม่ก็กลายเป็นคนจนแล้ว สมบัติทุกสิ่งอย่างแม่ก็ยกให้กับลูกหมดแล้ว ต่อไปนี้แม่ก็จะได้ฝากผีฝากไข้กับลูกบั้นปลายชีวิตนะลูกนะ แล้วแม่ขออวยพรแก้วแหวนเงินทองที่แม่ให้ลูกทั้งหมดเนี้ยขอให้กิจการของลูกเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะลูกนะ
โอ้ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวก็ ยังไงคนที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้นะแม่เดี๋ยวเขาจะให้เราอยู่ได้แค่ถึงสิ้นเดือนเนี้ยวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้นะแม่ยังไงเดี๋ยวผมจะมารับแม่ไปอยู่บ้านผมด้วยกันนะครับเดี๋ยวแม่ก็เก็บกระเป๋าเตรียมรอไว้เลยก็ได้นะแม่นะ
จ้า
ครับผมเดี๋ยวผมลาก่อนนะแม่นะ
ได้จ้ะลูก จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า โชคดีจ้าลูกทั้งสองจ้า ตั้งแต่ยกมรดกให้ไปติดต่อลูกไม่ได้เลย เงียบหายไปเลย โทรอีกสักครั้ง ไอ้หนู ลูก พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะ แม่เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วลูก ลูกจะมารับแม่ไหม ถ้าลูกยุ่งเดี๋ยวแม่ขึ้นเครื่องบินไปเองได้นะลูกนะ
แม่ผมบอกแม่ได้ไงว่าเดี๋ยวผมโทรไปไม่ต้องโทรมาวุ่นวาย ทำไมอยู่คนเดียวมันจะตายหรือไงฮะ น่ารำคาญจริงๆเลย นะ นี่ถ้าเกิดอยากจะมาก็มาแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะแม่บ้านผมจัดเรียบร้อยอ่ะแม่คงต้องไปอยู่โรงแรมก่อนนะ มาผมที่ออฟฟิศก่อนนะแม่ งานมาถึงแล้วค่อยคุยกันแค่นี้แหละ
ยังไงก็ไม่ได้นะ ออยตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าบ้านหลังเนี้ยออยจะให้แม่ออยมาอยู่ ส่วนแม่พี่อ่ะ ก็ ไปอยู่ที่อื่นก่อนสิรอให้บ้านสร้างเสร็จก่อนค่อยมาอยู่จะมาแออัดอยู่แบบเนี้ยไม่ได้นะอึดอัด
ก็เข้าใจแต่เราได้รับปากแม่ไปแล้วไงแล้วมรดกอ่ะเราก็เอาของแม่มาหมดอ่ะจะให้ทำไงอ่ะจะให้ปฏิเสธก็ไม่ได้แต่ตอนนี้บ้านแม่ก็ยังสร้างไม่เสร็จแล้วเราจะเอาไงต่ออ่ะ
ถ้าอย่างนั้น ให้แม่ไปอยู่บ้านพักคนชราก่อนก็ได้ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะว่า ถ้าแม่อยู่ด้วยก็ต้องหาข้าวหาน้ำให้กิน แถมต้องพาไปหาหมออีก วุ่นวายตั้งหลายอย่างแม่อยู่บ้านพักคนชราน่าจะดีที่สุดแหละ
นี่นะ มึงพูดอะไรมึงอยากให้กูไปอยู่บ้านพักคนชราเหรอ มึงเป็นลูกกูนะ มึงทำกับแม่มึงทำอย่างนี้ได้ไง มึงไปเชื่อเมียมึงผิดสัญญากับแม่ มึงให้เมียมึงจูงจมูกอย่างนี้เหรอ มึงทำแบบนี้ก็ได้เหรอ กูเสียใจนะ กูสายยกมรดกให้พวกมึงอะ รวมเกือบห้าสิบล้าน แล้วมึงไม่ทำอย่างนี้กูเหรอ ไอ้ลูกเว้ย มึงอยากกตัญญูอย่างนี้ไม่ได้นะกูเสียใจจริงๆเมียมึงบอกว่าจะให้กูไปอยู่บ้านพักคนชรา ชีวิตมึงโตมามึงคิดได้แค่นี้นะ
โอเคแม่แม่แม่ใจเย็นก่อนแม่ใจเย็นก่อนแม่ฟังผมพูดก่อนนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้เงินแม่ก้อนหนึ่งเอาไปเช่าบ้านอยู่ก่อนก็แล้วกันนะตอนนี้ผมหาทางออกอยู่เข้าใจไหมแม่ไว้เดี๋ยวผมจะโทรไปหา ตอนนี้ผมกำลังจะแต่งงานชีวิตกำลังจะมีความสุข แต่ตอนนี้ผมเริ่มเป็นทุกข์แล้วเพราะแม่เริ่มมาทำตัววุ่นวายอย่างนี้นี่แหละโคตรน่ารำคาญเลย แล้วอะไรอีกเนี่ยขนมาทำไมไอ้ข้าวของพวกนี้แม่เอากลับไปเลย โอ้ดูนี่เนี่ยเหม็นกลิ่นปลาร้าหึงไปหมดแล้วเนี่ย นี่ผมพูดกับแม่หลายครั้งแล้วนะว่าไอ้ข้าวของพวกเนี้ย แม่จะเอามาทำไม แม่จำไม่ได้อ๋อเมียผมก็ไม่ชอบปลาร้าแล้วแม่ก็ยังจะเอามาอีกอะ โอ้โคตรน่ารำคาญเลย
มึงกล้าพูดคำนี้กับแม่มึงเหรอกูไม่นึกเลยว่าลูกชายกูแท้ๆเนี่ย จะมาโกงสมบัติกูหมด เดี๋ยวกูจะไปฟ้องศาล ฟ้องเอาสมบัติกูกลับคืนมาให้หมดเลยมึงจะให้กูไปอยู่บ้านพักคนชรายังตายหน่อยอีนี่ มึงทำอย่างนี้กับกูเหรอคิดว่ากูโง่หรือไง
โง่ไม่โง่ไม่รู้แต่ที่รู้หนูก็ยกมรดกให้เราอะ
กูไม่น่าเชื่อพวกมึงเลยจริงๆ
แม่ แม่ถ้าแม่ทำเมียผมนะเดี๋ยวได้รู้กันแน่ เฮ้ย อะไร น่ารำคาญชิบหายเลย
ไอ้ลูกชั่ว ไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ย อะไรของแม่เนี่ย อ่า ผมผมขอโทษแล้วกันแม่ เดี๋ยวแม่ แม่ย้ายมาอยู่บ้านผมก็แล้วกันนะไม่ต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ได้ ก็เก็บข้าวเก็บของมาแล้วก็เดี๋ยวลงไปรอผมตรงเก้าอี้หน้าตึกก็แล้วกันนะแม่นะ เดี๋ยวผมขอเก็บของในออฟฟิศผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปรับนะแม่นะ นะแม่ แม่ไม่ต้องร้องนะ
หนูไม่ยอมนะพี่จะให้แม่มาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ พี่ต้องเลือกเอาระหว่างหนูกับแม่
ใครบอกเราว่าพี่จะให้แม่มาอยู่ด้วยอ่ะพี่แค่พูดหลอกแกไปงั้นแหละ พี่ว่าเรารีบเก็บของแล้วก็ออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
โอเคไป
ไป
เลขหมายนี้ยังไม่เปิดให้บริการค่ะ ไม่มีเลขหมายที่คุณเรียก
คุณป้า คุณแม็กเขาย้ายไปต่างประเทศแล้วนะคะ แล้วนี่เขาก็ฝากเงินก้อนมาให้คุณป้าใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็เอาไปซื้อบ้านนะคะ คุณป้ารับไว้นะคะ
ไม่จริงอะ ลูกป้าบอกให้ป้ารอที่นี่ ป้าจะรอที่นี่ เขาบอกเดี๋ยวเขาจะมารับ เดี๋ยวลูกจะมารับแม่ไง ป้าจะรอลูกที่นี่ ลูกบอกว่าจะมารับแม่ที่นี่ ไม่ให้ป้าไปไหน
ไม่ได้นะคะ ป้า ป้าคะ ออกไปเถอะนะคะ
ไปไม่ไป แม่จะรอลูกที่นี่ลูกมารับแม่ไงนะลูกมารับแม่นะ แม่รอลูกที่นี่ไม่ไปไหน แม่รอลูกที่นี่ จะมาทำอะไรกูไม่ได้อยู่ที่นี่ลูกจะมารับลูกจะมาที่นี่ ลูกบอกให้รอที่นี่ไม่ได้รอที่นี่ลูกบอกจะมารับที่นี่ แม่อย่าอยู่ที่นี่ลูกบอกให้รอที่นี่ ไม่กู เดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวลูกมารับแม่ที่นี่ แม่รอนะแม่รอลูกที่นี่นะจะรอลูกที่นี่นะ แม่รักลูกนะลูกที่นี่นะ เดี๋ยวลูกมารับแม่นะ ไม่ไปไหน
บางทีการที่แม่เสียสติไปเช่นนี้ อาจจะทำให้แม่ยังคงมีความสุขในโลกแห่งจินตนาการ ที่แม่เชื่อว่าลูกชายจะกลับมาหาแม่ดีกว่าต้องมารับรู้ว่าลูกชายที่แม่รักและยอมยกมรดกทุกอย่างให้กลับหลงเมียจนหน้ามืดหอบเงินหนีไปมีความสุข ทิ้งให้แม่ต้องใช้ชีวิตลำพังเช่นนี้